เทพอะไรก็ได้ เทพยานะ แล้วแป๊บ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ยัง มาเร็ว เลย
ตอนนี้มาก็22 คน22 คนในรถ รวมทั้งไกด์
ลูกตัวเท่าไหร่17
น้ำมันจอดไอ้พลาสติกแถวๆตรงนู้นอยู่ ก็ได้ เช็ดไปแล้วแม่คนนี้เหรอให้ก็ดูก่อนได้เนี่ยยังที่ไหนเช็ดหลังของเราเนี่ย
ก็เช็ดหรอ
เช็ดเนี่ย
ยาโอ้โห
ออกจากยางพารา ยางพาราโมเดิร์น
อ๋อที่ว่าทางไปสวนนงนุชเหรอ
ใช่ แล้วก็ออกจากนั้นมาก็มุ่งหน้าจะไปกินข้าวที่สุขาวดี สุขาวดีตรงนี้ก็จะเป็นรถสามล้อพ่วงข้างออกมา แล้วฝั่งนี้ก็จะมีรถเข้าโรงแรม ผมก็บีบแต่ปี๊ด แล้วสามล้อก็ ตอนแรกอยู่ฝั่งนี้ทำท่าจะปัดเข้าซ้ายตอนแรกรถผมอยู่เลนนู้น ผมก็ต้องหักออกมาใช่ไหมสัญชาตญาณเนาะหักออกมาคราวนี้ก็ไม่อยู่แล้วบวกกับ ฝนตกอย่างนี้ด้วย มันก็ไม่ได้มาเร็วด้วย ก็มาปกติจะเร็วได้ไง
ดึงมือด้วย ช่วยกันดึงมือหน่อย
นะลื่นนะ
ลื่นนะ
ระวังระวัง แล้วไปโรงพยาบาลไหน บอสไปโรงพยาบาลไหน
ใกล้ๆเนี่ย